คำถามคือ แล้วถ้าวันนั้น SL ตลอด คือจะ move on ยังไง เราจะ move on ยังไง SL อย่างเดียว วันนั้นนะครับ เรียกว่าวันพายุเข้า มีอยู่จริง ๆ วันนั้นเนี่ยสมมติเทรดไปแล้ว 5 ออเดอร์ 5 แผนนะ SL ต่อเนื่องกัน 5 แผนเลยนะครับ แผนละ 1% 1% เสียต่อเนื่องกัน 5% 5 ไม้ ให้เรารู้เลยว่าพายุเข้า พายุเข้าคือตลาดมันผันผวน มันไม่ได้เข้าสู่ trade setup ของเรา แล้วมันโดน SL ไปตั้ง 5 ครั้งติด ให้เราทำอย่างไร ให้เรารู้ว่าเราจะต้องหยุดเทรด นั่นเรียกว่า max drawdown max drawdown ก็คือการขาดทุนต่อวันเนี่ย เราต้องกำหนดตั้งแต่ต้นว่า ขาดทุนต่อวันห้ามเกินกี่ออเดอร์ ห้ามเกินกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างผมตั้งไว้ 5 ออเดอร์ คือถ้า 5 แผนแล้ว SL หมดเลยเนี่ย ให้หยุดเทรดซะว่าวันนั้นเนี่ย ถ้าเราเป็นเจ้าของร้านนะครับ เป็นคนขายตามตลาดนัด ถ้าฝนมันจะตกพายุจะเข้า ถ้าฝนมันตกแล้วเราจะทำไงครับ เราเก็บของเข้าบ้านเถอะ ต่อให้วันนี้ไม่ได้กำไร อย่างน้อยก็ไม่ได้แบบสินค้าไม่ได้เปียก ไม่ได้แบบเสียหายขนาดนั้นน่ะ เราก็ยอม cut เถอะวันนี้เสียค่าแผง การขายตลาดนัดไป 5% พอ กลับเข้าบ้าน เก็บของครับ แล้ววันใหม่ ฟ้าหลังฝนกราฟจะสวย กราฟนั้นเรียกว่าวันก่อนเรียกว่ากราฟ sideway ไอ้กราฟ bad sideway มันจะมี good sideway กับ bad sideway ถ้าเป็น bad sideway คือตลาดที่ control ไม่ได้เลยเฮ้ยตลาดมันเป็นอะไรวะเนี่ย มันสะบัดไปสะบัดมา เสียต่อเนื่องกัน 5 ไม้ อย่าไปพยายามชนะมันครับ เก็บข้าวเก็บของกลับเข้าบ้าน ยอมเสียค่าแผงลอตเตอรี่นั้นซะ ยอมครับ แล้วก็หยุดรอฟ้าหลังฝน ฟ้าสว่างค่อยขนของออกมาขาย เคลียร์ไหมครับอันนี้ ค่อยขนของออกมาขาย แล้ววันนั้นมันถึงจะเป็นวันของเรา แล้วถ้าเสียต่อกัน 2 วันเราทำไง ก็หยุดที่ 5% นั้น 3 วันเราทำไง ก็หยุดที่ 5% นั้น เสีย 3 วัน 15% แต่เราไม่ได้ซวยขนาดนั้น ถ้าเทรด setup เราดี วันที่ 4 มันก็จะเริ่มกลับมากำไร วันที่ 5 ก็กลับมากำไร แต่ไม่ต้องรีบเอาทุนคืนนะฮะ เทรดตามระบบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวทุนเนี่ยมันจะเริ่มได้คืนมาที่คุณเสียไป 3 วันเนี่ย มันจะค่อยทบทบทบกลับคืนมา สุดท้ายมันก็จะค่อยๆขึ้นบันได แต่อย่าไปขึ้นบันไดแล้วลงลิฟต์ก็พอ ค่อยๆขึ้นบันได เวลาเสียก็ลงบันได เวลาขึ้นก็ขึ้นบันได ค่อยๆไต่ไปไต่มาไต่ไปไต่มา เดี๋ยวมันกราฟมันจะค่อยๆขึ้นอย่างนี้ นี่คือวิธีการเทรดมันจะเรียบง่ายแบบนี้ แบบนี้เคลียร์ไหมครับ ถ้า SL ตลอดจะ move on ยังไง มี max drawdown ต่อวัน แล้วเราจะเจอฟ้าหลังฝนในวันถัดๆไปนั่นเอง